YimYam Family
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะมาชวนหนูยิ้มหนูแย้มเพาะเม็ดผักชี อันนี้คือเม็ดผักชีนะคะ
โอ้แม่ปุ๋ยซื้ออย่างนี้มาเหรอ
ที่เขาใส่ในหมักเนื้อหมักหมูอะค่ะ อันดับแรกนะ กางนี้ออก เป็นถุงซิปล็อกนะคะหนูยิ้มกางออกนะ แล้วก็ใส่เม็ดผักชีลงไป
โอ้โอ้
โอ้โหระวังระวังเสร็จแล้วก็ทำให้มันแบนๆ
อือฮึ
เสร็จแล้วก็เอาสากครกทุบให้มันแตกค่ะจับด้วยนะใช่เอานี้
อ่า
อ่ะทุบ ใช่
อือหือ
ทุบให้มันแตก แบ่งออกเป็น2ชิ้นนะคะ
อืม
อันนี้คือมันแตกแล้วนะคะเห็นไหม 2 ชิ้นอันที่ไม่แตกคือจะมันก็จะเป็นเม็ดๆอยู่
อ๋อ โอเค อือหืออ่ะแม่ปุ๋ยทำต่อ
ถ้าไม่ทุบก็กลิ้งก็ได้ค่ะ
อืม
อย่างนี้ เห็นว่ามันแตกละเห็นไหมคะ
อือหือ
เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันขอยืมเลยค่ะเจาะรูให้มันอย่างนี้เลยนะโผล่อย่างนี้เลยนะเจาะทะลุเลย
เจาะทะลุอย่างนี้เลยเหรอ
ได้ไหมขอทำก่อน
ให้ทั่วเลยนะคะ
อือหือ
คนละหนึ่งรูอยากทำ
อ่ะ เจาะทะลุเลย
เจาะไปเลย
เจาะเยอะแม่
เจาะทั่วเลย
อ่า เออ
กดลงไปอย่างนี้เลย
เออง่ายดี
เอาเร็วๆทำเร็วๆหน่อย
เร็ว
หนูแย้ม
ใจเย็นใจเย็น
ระวัง
ใจเย็นเดี๋ยวจิ้มมือกัน
พอเราได้แบบนี้มาปุ๊บใช่ไหมคะ
อือหือ
เราก็
เป็นสีที่เล็ก
เอากระมัง
เอ้า
ใส่น้ำ เอาตรงนี้นะ จุ่มลงไป
อ๋อเหรอ
ที่เราเจาะรูเพื่อให้น้ำอะค่ะมันเข้าไปอยู่ในเม็ดผักชีในถุงซิปล็อกอะค่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้ว เราก็จะใช้สากครกที่มันหนักๆหาก้อนหินอะไรก็ได้ กดให้มันจมลงไปในน้ำเลย
แล้วก็ทิ้งไว้
แช่ไว้1 คืนแต่
คืน
แม่ปุ๋ยมีที่แช่ไว้แล
เฮ้ย อ้าวเหร้อ
วเมื่อวาน อย่างนี้
เฮ้ย
เย้
แล้วมันเป็นยังไงมันจะทำยังไงต่อ
เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำออกค่ะ
อ่ะ
พอเอาน้ำออกแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
กลิ่นหอมมากหอม
เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมกล่องนี้มา เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ค่ะยิ้มแย้มนะ ใส่ไปอย่างนี้ค่ะ
อือหือ
ยิ้มแย้มอย่างนี้นะ สัก2 อัน เสร็จแล้วเราก็เอาเม็ดผักชีตรงนี้นะ
อืมอ๋อเทไป มาปลูกไว้ตรงนี้อย่างนี้เหรอ
ใช่
เพราะ
ใช่เพราะ
เอาเพาะมันตรงนี้ อือหือ
ยิ้มแย้มจับกระจายกระจายนะ
อ่าทำให้กระจายมากที่สุด
ใช้มือค่ะหนูแย้มใช้มือค่ะอย่างนี้กระจายกระจาย ให้มันกระจาย
อ่ะเกลี่ยเสร็จแล้วจะทำไงต่อ
เสร็จแล้วเราก็เอาอีกหนึ่งผืนนะคะ
ทิชชู่พับเลย
ใช่ค่ะอ่ะ ปิดฝาปิดฝา
มาปิดฝาแล้วทำไง
เสร็จแล้วเอาไปแช่ตู้เย็น7 วัน
ใส่ช่องธรรมดานะครับ
ผ่านมาแล้ว3 วันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผักชีเป็นยังไงบ้าง ยังไม่เห็นรากมันโผล่มาเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งบ้างค่ะ อันนี้ก็ไม่เห็นรากเลยอ่ะ เนี่ยดูเหมือนมันแห้งๆอะค่ะ เดี๋ยว จะลองฉีดน้ำพรมไปอีกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอให้ครบ7 วัน เรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงครบ7 วันแล้วจะพาหนูยิ้มหนูแย้มมาดูผักชีที่อยู่ในตู้เย็นเปิดเลยค่ะ นั่นไง2 กล่องเลยหนูยิ้มหนูแย้มหยิบเลยตอนนี้7 วันแล้วนะเอาเปิดของหนูยิ้มก่อนแล้วกันเนาะโอ้มันแฉะแม่ปุ๋ยรดน้ำฉีดน้ำทุกวันเลยมีรากงอกแล้ว
นี่เปลือกของมันติดอย่างดี
โอ้ยิ้มแย้มเห็นไหมสีขาวๆอ่ะ
ออน
ตรงนี้เห็นชัดเห็นไหมโอ้ งอกขนาดนี้เลยเอาหนูยิ้มใช้ที่ฉีดเห็ดของหนูยิ้มมาค่ะมาฉีดต้องใช้อันนี้ปิดก่อนนะปิดก่อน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 แล้วก็ชุบชุบชุบ โอเคพอปิดฝา
แช่อีก
แช่อีกเพราะว่ารากมันยังไม่ค่อยงอกแม่ปุ๋ยอยากให้รากมันงอกเยอะกว่านี้แล้วก็ยาวกว่านี้ ตอนนี้14 วันผ่านไปแล้วนะคะเรามาดูผักชีแม่ปุ๋ยกันดีกว่าค่ะ นี
เฮ้ย
่รากมันงอกแล้ว รากมันยาวขึ้นดูดิ ขาวๆเห็นไหม
เฮ้ย
อันนี้มันหลุดค่ะอันนี้มันหลุด
ปะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลงแปลงผักกันนะคะกระถางแม่ปุ๋ยอุ้ยระวังค่ะแม่ปุ๋ยจะใช้กระถาง
ต้องขุดนี้ออกไหมคะ
อันนี้ไม่ต้องออกอันนี้คือผักชีใบเลื่อยค่ะ
ไป
ใส่ให้มันละเอียดก่อนเสร็จแล้วเราก็เอาต้นเนี่ย
อ่ะดูนะดูนะหนูแย้มดูแม่ปุ๋ยเดี๋ยวจะได้ทำเองเอาโรยอย่างนี้เลย
เห็นไหมรากไหม โรยอย่างนี้เลย
เอาโรยอย่างนี้ละค่ะ
นะ
โอ้ยังกระถั่วงอกเลยอะ
โห เยอะมาก
ครั้งแรกนะ
อ่ะ
แล้วก็จะกลบ น่าจะได้แล้วมั้งอย่างนี้เนาะ น้ำพ่นเลยค่ะ พ่นเลยโอ้
ว้าย
ว้าวว้าว โอ้
<laughs> ฟุ้งตัวคนอื่นหมดเลยยิ้ม
ยิ้มก้มลงนิดนึง
เฮ้ย
จับ อย่างนั้นแหละ ให้มันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
จริงจัง
ยำลงไปนั่นเกิน
พรุ่งนี้ฝนตกหนัก
ชุ่มฉ่ำแล้วนะ โอเค แม่ปุ๋ยจะวางตรงนี้ที่เดิมของมันค่ะ
วางแดดนี่นะ วางแดด
โอเคและส่วนอันนี้คือ ต้นผักชีเหมือนกันแต่แม่ปุ๋ยอ่ะไม่ได้เพาะ แช่ให้รากมันงอกออกคือมันเป็นเม็ดๆเอามาโรยเลยมันโตได้เท่านี้เองอ่ะแล้วก็หวังว่าถ้ามันมีรากมางอกมันจะเติบโตขึ้นเป็นต้นสูงๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เอาเหรอ เดี๋ยวเราดู